นี่หรือคนที่อ้างตน
ท่านประธาน
ประธานครับ
ท่านประธานครับ
ว่าสำนึกในพระ
ขออนุญาต
ขออนุญาตประท้วงครับตาม
มหากรุณาธิคุณ
ขอประท้วงครับ
ข้อหกสิบเก้าครับ
ครับอันนี้อันนี้คงไม่ได้ครับรู้ครับขอถอนด้วยครับตรงนี้นะครับ
คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยว่ามันคืออะไรอ่ะสถาบันเนี่ย
ไม่ไม่ ศิระคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาอย่างนั้นครับ
ขอขออนุญาตเอ่ยนามท่านศิระนะคะก็เอ่ยวาจา ที่ค่อนข้างจะไม่สุภาพและได้ถอนไปแล้วว่า
ครับ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนจริงๆบิดาเขานะคะตัวดีเลยค่ะ ไลฟ์สดเลยค่ะจนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะท่าน นะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสิบสามนาทีสุดท้ายเนี่ย
คุณ คุณ
พาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่หยุดเลยค่ะท่าน
ปรีนาครับ
การ
ท่านประธานครับ
ประธานครับ
ปกป้องความผิดมหันต์ที่ตนได้ก่อกรรม
ท่านประธานครับ
ประท้วงตาม
ทำเข็ญ
ขอประท้วง
ข้อหก
ไว้กับ
ครับท่านประธานครับ
สิบเก้าอีกครั้งครับ
ประชาชน กระทบกับพระเกียรติยศ
ท่านประธานครับขอประท้วง
ท่านประธานครับ
สร้างความระคาย
ครับ
ครับ
ท่านประธานครับ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ
ขอประท้วงหกสิบเก้าแล้วก็ขอให้ท่านประธานใช้อำนาจตาม
ครับ
ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองเลยครับถ้าฝ่าฝืนสั่งให้ออกจากที่ประชุมได้เลยครับ
ครับ
ท่านประธานครับผมพูดตามญัตตินะครับ
ท่านประธานครับถ้าไม่ถอนผมจะไปนั่งตรงนู้นเลยนะครับ
ครับ คือ เชิญเลยครับไม่เป็นไรเลยครับเชิญครับ ใจเย็นนะครับกับประชุม ก็อย่างนี้ครับธรรมดา
ที่ปัญหาที่มันเกิดเนี่ย ถ้าหากว่าเราจัดซื้อวัคซีนจากบริษัทไทยซัมมิตเดี๋ยวผมว่าหมดปัญหาเลย
ครับผม
เปลี่ยนบริษัทไหมครับ
เอ่อ เอ่อเดี๋ยวก็ต้องถอนกันอีกครับ
รับรองได้รับความชื่นชมทั้งสภาครับ
ณวินาทีนี้สิ่งที่ประเทศเรามีแต่อารยประเทศไม่มีนั่นก็คือปี๊บ แทนที่พลเอกประยุทธ์จะสำนึกในโทสานุโทษของตน
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ยังครับ อย่าอย่าเพิ่ง
เอ่อผู้อภิปรายผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับเสียดสีครับ
ครับ
ปี๊บให้ถอนครับ
อย่าอย่าอย่าเพิ่งครับท่าน <laughs> นายกไม่ได้ชื่อปี๊บนะครับไม่ไม่เป็นไรครับ
ครับท่าน
คือถ้าสมมติ
ดูดูฟังให้จบ
ท่านนายกไม่อยากจะปี๊บเหรอครับ
ผู้อภิปรายยังจะ
ครับฟังให้จบ
วกวนมาตรงนี้นะ
ครับ ยศครับ
ครับ
ถ้อยคำที่เราไม่ไว้วางใจแรงๆเนี่ยไม่เป็นไร
ครับ
แต่ต้องไม่เป็นการเสียดสีครับ
ครับ
ให้ให้ให้ถอนครับ
บางทีคำคำเสียดสีเนี่ยเบากว่า
ดังนั้นผมถอนคำว่าปี๊บครับเพราะว่าท่านนายกอาจจะไม่ต้องการปี๊บแล้ว
แต่ ครับผม ความจริงผมยังไม่ทราบว่าปี๊บคืออะไรนะครับแต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่าที่เขา
คือถ้าอภิปรายอย่างนี้ผมว่านะ
เขาคุมเรื่องการอภิปรายไว้ไม่เสียดสีไม่ดูถูกไม่อะไรเนี่ยความจริงแล้วเวลาอภิปรายเนี่ยถ้อยคำตรงๆเนี่ยหนักกว่าด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ว่าเป็นการกล่าวหาโดยตรงแต่ว่าถ้อยคำที่เป็นการเสียดสีนี่เราพยายามละเว้นครับเพราะสามารถว่าโดยตรงได้อยู่แล้วครับครับผม
ครับ ครับเพื่อแสดงความเคารพต่อต่อท่านประธานผมขอถอนครับ
ปราศัยดูหมิ่นดูแคลนท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีอย่างรุนแรงครับซึ่งไม่เกี่ยวกับ